โอเคครับ ก็สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ นายมิดบอลนะฮะ กับคลิปแนะนำเกมมือถือนั่นเองนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกมที่พิเศษสุดๆเลยครับ ในชื่อว่า Angel Go Go นะครับ เป็นเกมใหม่จากค่าย Gen Z โดยเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่า Import มาเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเคยเปิดให้บริการ และปัจจุบันก็น่ายังเปิดอยู่นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ โดยต้องบอกว่าได้รับความนิยมสูงมากนะฮะซึ่งก็ไม่แปลกใจนะฮะ เพราะว่าเล่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่โอเคอยู่ สนุกใช้ได้เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นเกมจัดแผนจ๋า แต่ก็ไม่ใช่เกมแอคชั่นจ๋า มีอะไรให้ทำมากมาย แล้วก็ในส่วนของธีมเกมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นไปในธีมของเทพเจ้า ซึ่งแน่นอนฮะ มันก็ออกแนวญี่ปุ่นแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าครับผม โอเค เข้าเกมมาแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ในส่วนของงานอาร์ตของเกมเนี่ยก็จะเป็น
今度は何を壊そう。
เป็นตัวการ์ตูนนั่นแหละ น่ารักน่ารักหน่อย สอง ดี ธรรมดา เพียงแต่ว่าความพิเศษของเขาก็คือลายส่งลายเส้นเนี่ยจะใช้เป็นแบบเหมือนพู่กันตวัดนะ ให้อารมณ์อ่าโบราณนิดนึง แต่ก็จัดว่าดูดีใช้ได้นะครับ โอเค โดยเนื้อหาของเกมครับ เกมนี้นะ ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทในการตะลุยในโลกของเทพ รวบรวมเทพมากมายนะครับอ่าผจญภัยเสพเนื้อเรื่องไปตามเรื่องตามราวนะฮะ ก็ประมาณนั้น โดยเทพที่ว่าเนี่ยก็มีด้วยกันหลากหลายครับ ไม่จำกัดแค่ เป็นคนนะฮะ เป็นสัตว์ก็มี แต่ส่วนใหญ่ไอ้พวกตัวละครแบบหมีแพนด้าพวกนี้ก็จะเอาไว้เป็นวัตถุดิบในการเพิ่มเลเวลให้ตัวละครเทพที่จำเป็นมากกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเทพกันก่อนดีกว่า สำหรับพอเข้ามาครับ กดเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้ครับก็จะแสดงในส่วนของค่า cost นะครับ เป็นค่าที่ อ่าสำหรับใช้จัดลงทีม ค่า cost ตรงนี้จะจำกัดอยู่นะครับ มีส่วนของค่า เอช พี ค่า Attack ค่า Defense แค่นี้ฮะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ แล้วก็ มีในส่วนของ skill ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันเลยนะครับ
ガオー、僕が白虎です。
อ่าจะสังเกตได้ว่าเมื่อสักครู่นี้ครับ เราจะได้ยินเสียงของตัวละครนะฮะ ตัวละครเทพในเกมนี้ทุกตัวมีเสียงพากย์หมด ซึ่ง บอกเลยว่าตรงนี้ฮะ เสริมให้ตัวเกมเนี่ยน่าเล่นขึ้นมากครับ เสริมอรรถรสในการเล่น เล่นได้สนุก ซึ่งนอกจากเราจะมาได้ยินเสียงเขาตรงนี้เนี่ย ยังมีในส่วนของฉากต่อสู้ การท่าท่าไม้ตาย เรียกว่า มีเสียงตลอดนะฮะ เท่าที่เราย้ายเขามีนะครับ ตรงไหนที่เราคิดว่าควรจะมีเขามีให้หมดเลยครับ ซึ่งเราสามารถที่จะฟังได้นะฮะ จากตรงนี้ฮะ หน้าต่างตรงนี้ เห็นไหมฮะ ถ้าหาก ถ้าหากเราปลดล็อกระบบไปเรื่อยๆครับ เขาก็จะแบบมีบทพูดบทอะไรที่มันเยอะขึ้นมานะครับ
僕に任せてくれれば大丈夫ですよ。迷ったら西方が吉です。
อ่า
僕の言うことを
นี่ฮะ
信じてください。
ก็จัดว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ โดยแต่ละตัวครับ เทพแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill ด้วยกัน สี่ skill นะครับ เป็นแบบกดใช้ สอง แล้วก็ติดตัว สอง ซึ่ง skill พวกนี้ฮะ จะใช้ในสถานการณ์ที่ต่างกันนะครับโดยเกมนี้เดี๋ยวผมจะไปอธิบายตรงฉากการต่อสู้ละกันนะฮะแล้วก็มีในส่วนของประวัติให้อ่านด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ระบบการต่อสู้ดีกว่านะจะสังเกตได้ว่าพอเข้ามาฉาก battle ครับตัวละครของเราทั้งหมดนะฮะที่ไม่ว่าไม่ว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนจะถูกย่อส่วนครับให้เหลือตัวนิดนึงซึ่งก็น่ารักดีนะครับดูได้เพลินตามากก็เข้ากับเกมมือถือโดยด่านในเกมนี้ครับก็มีด้วยกันสองอย่างก็คือด่านหลักนะครับเป็นด่านเนื้อเรื่องอย่างที่พูดไปแล้วก็ด่านกิจกรรมซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบเก็บวัตถุดิบมาเพื่อเสริมพลังตัวละคร อีโวตัวละครประมาณนั้นนะฮะก็เข้าใจง่ายๆโอเคเดี๋ยวเรามาลุยในส่วนของด่านหลักกันก่อนดีกว่านะครับจะได้รู้ว่าระบบการต่อสู้ในเกมนี้เป็นยังไงนะพอเข้ามาปุ๊บเราจะได้จัดทีมนะครับจัดปาร์ตี้ปุ๊บซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมยังใส่เทพได้แค่สามตัวนะครับอ่ายังใส่เทพได้แค่สามตัวนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยเขาก็จะปลดล็อกช่องออกมาให้ใส่ได้มากขึ้นก็ตามเรื่องตามราวสามารถใส่ได้ตัวไหนก็ได้นะครับปัจจุบันเนี่ยไอ้สามตัวนี้ผมดีสุดแล้วก็ใส่เท่านี้แล้วกันนะแล้วก็เลือกด่านแล้วก็กดออกต่อสู้เลยนะครับ
どれから壊そうか。
โอเคโดยฉากการต่อสู้ก็จะประมาณนี้ครับแบ่งเป็นรอบๆไปนะฮะรอบหนึ่งรอบสองรอบสามโดยการต่อสู้เนี่ยจะเริ่มขึ้นเมื่อเรากดปุ่ม start โดยอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ตรงหน้าต่างของตัวละครนะฮะว่าตัวละครเนี่ยจะมีสี่ skill ใช่ไหมครับอ่าโดยจะแบ่งเป็น skill แถวหน้าสอง skill แถวหลังสองซึ่ง skill เนี่ยจะเปลี่ยนผันตามอ่าการจัดทีมของเราซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนแถวของตัวละครได้ยังไงก็ได้ครับนี่ฮะสามารถลากเปลี่ยนได้เลยครับไม่จำกัดนะครับตราบเท่าที่เรามีตัวละครนะจะบนล่างซ้ายขวาได้หมดอ่าบนล่างอาจจะไม่ได้นะฮะแต่ว่าเฉียงขึ้นเฉียงลงเนี่ยได้แน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มต่อสู้เลยปาบ
いい号令。
อ่าตัวละครก็จะมีเสียงพูดขณะโจมตีด้วยนะครับเพลินๆครับศัตรูก็ใช้ท่าไม้ตายมาให้เป็นท่าฮีลอ่าจะสังเกตได้ว่าเนี่ยระหว่างระหว่างที่เราเล่นไปนะฮะ
いい号令。
จะมีลูกพลังออกมาจากศัตรูใช่ไหมครับซึ่งไอ้ลูกพลังพวกนี้ครับก็จะเสริมเราต้องกดจิ้มนะฮะเราปล่อยไม่ได้เราต้องกดจิ้มเพื่อให้อ่าเกจไม้ตายของตัวละครเราเนี่ยขึ้นนะครับโดยหากเต็มเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะใช้ท่าพิเศษได้นี่ครับทาคุโบครับสำหรับทาคุโบครับ skill แถวหน้าของเขาคือ buff พลังโจมตีให้เพื่อนครับเนี่ยเพื่อนเพิ่มพลังโจมตีครับ
この方法、
White Devil ครับ
一番効果的だったはずです。
นี่ครับ skill แถวหน้าแถวหลังไม่เหมือนกันนะครับโอ้ด่านนี้ตึงมือเหมือนกันครับ เอ้ย โอ้โห ต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วมั้งงี้ หิวขึ้นมาอีกแล้วครับ
痛くするわよ。
มิลเลอร์เลครับ
恨まないでちょうだい。
อ่า เป็น buff นะฮะ โอเคครับ จบแล้วครับ wave แรก มาเจอ wave สองเลยดีกว่า เมื่อสักครู่ครับ ทาคุโบอยู่แถวหน้านะครับ จะเป็น skill buff ใช่ไหม พอเขาอยู่แถวหลังปุ๊บครับ เดี๋ยวเขาก็จะใช้ skill เป็น skill โจมตีนั่นเองครับ น่า เช่นเดียวกันฮะ ฝ่ายซอสครับ ลดพลังโจมตีศัตรูครับ แผนการเล่นนี่ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจครับ
こうする。一番効果的だと思う。
อ๋อ พี่เสือของเรานี่เองฮะ
痛くするわよ。
มิลเลอร์เลครับ
恨まないでちょうだい。こうする。
ไวเดวิลครับผม
一番効果的だと。
โจมตีไป ทาคุโบมาแล้วครับ ทาคุโบท่าของเขานี่เป็นท่าพลังโจมตีนะครับ ถ้าอยู่แนวหลัง เราก็ปรับให้เขามาใช้อย่างนี้ครับ จบแล้วครับ แม่ ก็อารมณ์จะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบการต่อสู้ฮะ
勝てる。
โดยเทพเจ้าพวกนี้เนี่ยเราก็มีวิธีหาหลายวิธีครับ อาจจะเป็นลงด่านหาก็ได้ ทำ quest ก็ได้ หรือว่าง่ายๆสุดก็คือ summon เขาออกมานั่นเองฮะ โดยใช้ในส่วนของค่าทองตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ฮะ summon เลย ได้ตัวอะไรวะ อ่าได้มาเป็น
俺様は女帝罰。
นิชินะนะครับผม
う
ได้ rare มานะฮะ
ん、なんつう顔してんだてめえ。
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคฮะ ก็คร่าวๆของเกมก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับ โอเคอยู่ อ่า มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะแยะ ระบบการต่อสู้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าจัดแผนอย่างเดียวนะ แต่ว่าต้องมีส่วน active กับการต่อสู้ด้วย ก็จัดว่าสนุกใช้ได้ครับ โดยคนที่สนใจครับ ปัจจุบันเนี่ยตัวเกมก็เปิดให้บริการแล้วนะฮะ หาโหลดมาเล่นกันได้เลยนะวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ โหลดมาเลยครับ อ่าสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมมิดบอลนะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ